สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะเพื่อนๆครับผม มาเจอกันอีกแล้วครับผม แดกสะเด็ดนะฮะผมวันนี้ นี่ครับเพื่อนๆ เหลาทะเลครับเพื่อนๆครับ กุ้งกับปลาหมึกนะฮะ ราดด้วยน้ำปลาร้าแซ่บๆเพื่อนๆครับ โอ้โห แล้วก็ผักอีกมากมายหลายชนิดนะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับผม น้ำลายไหล คือน้ำลาย <laughs> ขออภัยเพื่อนๆฮะ ก็สูตรนี้ก็จัดการเองเหมือนเดิมนะครับผม ปรุงเองนะฮะ ก็วันนี้ขออ่ากุ้งเอาไปลวกนิดนึงครับเพื่อนๆช่วงนี้นะฮะสถานการณ์ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับผมขอเป็นปรุงสุกแล้วกันนะเพื่อนๆครับผมเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จนะครับผมบะหมี่กึ่งสำเร็จนะฮะผมไม่รู้ว่ามันจะเข้ากันหรือเปล่าเพื่อนๆนะฮะก็ลองดูครับเพื่อนๆนะฮะเดี๋ยวก็ลองกันดูครับก็โอเคครับพร้อมแล้วก็มาครับเพื่อนๆหากับข้าวกับปลามานั่งแดกด้วยกันนะครับเพื่อนๆ <laughs> ขออภัยแล้วครับคำพูดคำจาไม่สุภาพนะครับผมนะฮะไปครับเพื่อนๆลุยเลยดีกว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมพูดมากก็น้ำลายไหลน้ำลายสอกันไปนะครับเพื่อนๆมาครับกุ้งนี้ผมก็ลอกหัวออกบางส่วนครับเหลือบางส่วนที่มันเป็นนะฮะเป็นมันกุ้งไว้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะอร่อยหรือเปล่าเพื่อนๆครับไปครับอื้อหือโอ้โหแซ่บคือเก่าครับเพื่อนๆครับ <laughs> ขออนุญาตพูดอีสานหน่อยเพื่อนๆน้ำปลาร้าข้นๆนะเพื่อนๆครับไปต่อครับเพื่อนๆอื้อหืออื้อหือโอ้โหตามไปครับน้ำปลาร้าข้นๆอืมอื้อหือจุ่มเข้าไปโอ้อื้อหืออืมเพื่อนๆก็ไม่เลวนะครับอืมโอเคครับเพื่อนๆใช้ได้เลยครับจัดสามสหายครับเพื่อนๆครับ <laughs> นี่สามสหายเรานะฮะอืมอืม อื้อหือ นี่ อื้อหือนี่ ขออภัยครับเพื่อนๆ อื้อหือ อื้อหือ หือพริกหวานครับ ขออนุญาตลองปลาบึกบ้างดีกว่าเพื่อนๆ อื้อหือดูครับ หนวดสวยๆเพื่อนๆครับ อื้อหือ นี่ครับเพื่อนๆ อื้อหือ นี่ ผักไปก่อนครับเพื่อนๆ อืม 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 อื้อหือ อืม นี่ฮะ อืม อืมนี่เพื่อนๆ <laughs> หยอดเข้าไป อืมนะฮะ อือหือ อืม นี่ครับ มันมันกุ้งเพื่อนๆ อือหือ นี่ครับเดี๋ยวผมจะลองเอากุ้งฮะ อืม <coughs> นี่ครับ สักสองตัวเพื่อนๆนะ โอ้ย นี่ ห่อก่อนครับเพื่อนๆครับ แล้วก็จุ่ม จุ่มไป ยัดใส่ปากไปเพื่อนๆครับ อือ ผมไม่รู้นะครับว่าสำหรับคนอื่นมันจะเข้าหรือเปล่า เส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับน้ำปลาร้านะฮะ แต่ผมว่าผมผมกินได้นะฮะเพื่อนๆ นี่ฮะ อืม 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 กุ้งตัวสุดท้ายครับ ถอดหัวเลยครับเพื่อนๆนี่ อือหือ แดกให้สะเด็ดไปเพื่อนๆครับ ยอดครับเพื่อนๆยอดครับ อืม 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 ไปต่อครับ ไปครับ อืม อืม เรียบร้อยเพื่อนๆครับ เรียบร้อยโรงเรียนแดกสะเด็ดอีกเช่นเคยเพื่อนๆครับ เกลี้ยงครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ เมนูที่ผมกินที่ผมแดกนี่ก็อาจจะเป็นแบบเมนูพื้นๆบ้านๆอะไรเงี้ยฮะ หากินได้ทั่วไปนะฮะ ก็ นะครับ ช่องของผมก็ยังเป็นช่องเล็กๆนะครับ เพื่อนๆครับ ก็ถ้าอยากเพื่อนๆอยาก เอ่อ เห็นผมกินอย่างอื่นที่มัน แปลกหูแปลกตากว่านี้ก็นะฮะ รบกวนเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนะฮะ นะครับผม ผมจะได้มี กำลังใจนะครับ ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็จะพัฒนาคลิปนะฮะ ต่อๆไปนะครับ เพื่อนๆนะฮะ ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวนะครับผม เรียบร้อยฮะ แซ่บเหมือนเคยครับผม สวัสดีครับ